คริสเตียนจะถูกทดลองให้เฉื่อยช้าในการศึกษาพระวจนะของพระเจ้า เฉื่อยช้าคืออะไรครับ ไม่อยากอะ เบื่อ ซ้ำแล้วอ่านหลายรอบแล้ว แต่พอถามว่ารู้ข้อไหนบ้างจำได้แต่ พระเจ้าทรงรักโลก จึงทรงโปรดประทานพระบุตรองค์เดียวของพระองค์ ผู้ ในพระบุตรองค์นั้นจะไม่พินาศแต่มีชีวิตนิรันดร์ แล้วก็ ในพระเยซูทรงยอมยากจนเพื่อฉันจะมั่งมี พระเยซูทรงถูกเฆี่ยนตีเพื่อฉันจะได้หายดี มีอะไรไหมครับนับกันไปแล้วก็จำได้ประมาณ5ข้อเท่านั้นเองแล้วก็ปฐมกาลอีกอันหนึ่งด้วยในปฐมกาลพระเจ้าทรงสร้างฟ้าสวรรค์และแผ่นดินโลกเอาจำมันได้ข้อหนึ่งอีกข้อหนึ่ง แต่พี่น้องเราขาดแคลนพระวจนะของพระเจ้าเมื่อกี้เราเพิ่งอ่านว่าเราจะอยู่ได้ด้วยทุกคำที่ออกมาจากพระโอษฐ์ของพระเจ้าไม่ใช่เหรอ พระเจ้าก็บอกแล้วเมื่อกี้อ่ะเราก็อ่านกันอยู่ เพราะฉะนั้น เราถูกทดลองให้เฉื่อยช้าในช่วงโควิดนี้ เพราะว่าเรามีเวลาว่างมาก เมื่อก่อนตอนเราไม่มีเวลาว่างเราก็พูดว่าเราไม่มีเวลาอ่านพระคัมภีร์ แต่พอเรามีเวลามากมากเราก็ไม่มีเวลาอ่านพระคัมภีร์อยู่ดี เพราะฉะนั้นไม่ใช่เรื่องของเวลาแต่เป็นเรื่องของความปรารถนาแล้ว มันเป็นเรื่องของเราปัญหาคือตัวเรานี่แหละวิธีการสอนของพระเจ้าจำได้ไหมพระองค์ทรงทดลองท่านเพื่อท่านจะได้รู้ว่าท่านมีอะไรอยู่ในใจของท่าน ท่านเป็นคนยังไงรู้จักตัวเองเพื่อเราจะได้แก้ตัวไปได้ว่า บอกไม่มีเวลาก็ไม่ได้เนาะ อย่างนี้เป็นต้นนะครับ ลองดูกัน โยชูวาบทที่1ข้อ8ข้อนี้เป็นข้อที่อมตะมากแล้วก็เป็นข้อที่ดียอดเยี่ยมจริงๆเจ้าต้องไม่หยุดพูดถึงกฎก็คือบัญญัติในหนังสือเล่มนี้ก็คือในพระคัมภีร์ และเจ้าต้องไตร่ตรอง มัน ทั้งวันทั้งคืน โอ้ทั้งวันทั้งคืนเพื่อเจ้าจะได้ทำตามสิ่งที่ได้เขียนไว้ในกฎนั้นอย่างเคร่งครัด และเจ้าจะเจริญรุ่งเรือง และ ประสบความสำเร็จ เจ้าจะเจริญรุ่งเรือง และประสบความสำเร็จคนในโลกนี้เขาต้องการสิ่งนี้ เรามีอยู่แล้ว เราต้องตรึกตรองพระวจนะของพระเจ้าแต่ถ้าเราไม่อ่านพระวจนะของพระเจ้าเราก็ไม่มีอะไรตรึกตรอง เราก็จะมีเรื่องอื่นเข้ามาตรึกตรองแทนนะครับโอเคนี่ก็คือสิ่งที่เรานั่นคราวนี้ที่เรารู้กันอยู่แล้ววิธีแก้เอาล่ะสำหรับหลายท่านที่เฉื่อยช้าในการอ่านพระคัมภีร์วิธีแก้คืออะไรครับ <laughs> อ่านช้าเหรอโอเควิธีแก้คือ สารภาพและกลับใจ ถ้าพระเจ้าให้ท่านเห็นความอ่อนแอของท่านอย่างแรกก็คือท่านต้องพูดว่าครับผมรู้ครับผมผิดไปแล้วครับผมขอกลับใจใหม่ นี่คือสิ่งที่สำคัญที่ท่านต้องรู้ เพราะว่าพระเจ้าจะช่วยคนที่ไม่กลับใจคนที่ไม่รู้ตัวว่าตัวเองมีปัญหาอะไรไม่ได้ รู้ไหมคนที่มาหาพระเยซูเนี่ยพระองค์รักษาเขาทุกคนเลยเพราะว่าเขารู้ว่าเขามีปัญหาอะไร คนเป็นอัมพาตเขาก็ลงมาเขาก็ยกรื้อหลังคาก็ลงมานอนเนี่ยอ่ะสมมติคนสี่คนหามคนที่เป็นอัมพาตใช่ไหม เปิดหลังคาแล้วก็ทิ้งสี่คนลงมาต่อหน้าพระเยซูแล้วเสร็จแล้วนอนปั๊บ พระเยซูต้องถามไหมว่ามาทำไม หย่อนลงมาพระเยซูต้องถามไหมว่า หย่อนลงมาทำไม ถามไหม พระเยซูก็รู้อยู่แล้วว่าเขาหย่อนคนนี้ลงมาทำไมก็ให้พระองค์รักษาไง การกระทำของเขามันดังชัดเจนเลยว่าเขาต้องการหายขนาดรื้อหลังคาแล้วเอาลงมาเพราะมันเข้าประตูไม่ได้ เพราะฉะนั้นอย่างแรกที่เราต้องทำคือสารภาพและกลับ